เฉยๆนะครับ เซตที่เท่ากันเนี่ยสมาชิกต้องเหมือนกันทุกตัวเลย ทีนี้เขาเลยให้ความหมายว่า เซต A เท่ากับเซต B เมื่อ สมาชิกทุกตัว ของ A เป็นสมาชิกของ B และและ สมาชิกทุกตัวของ B ก็เป็นสมาชิกของ A ด้วย ครูลืมคำว่าทุก อืมโทษโทษ อ่ะ ความหมายที่เขาให้มานะครับ เซต A จะเท่ากับเซต B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของ B และสมาชิกทุกตัวของ B ก็เป็นสมาชิกของ A พูดง่ายๆสมาชิกของมันของของ A กับ B อ่ะเหมือนกันเป๊ะๆทุกตัวเลยเทียบกันตัวต่อตัวเลยเพราะฉะนั้นมันต้องเท่ากันแน่นอนนะครับจำนวนสมาชิกต้องเท่ากันแล้วก็ต้องเหมือนกันเป๊ะๆทุกตัวเลย ภาษาสัญลักษณ์ก็ง่ายๆเซตเซตเขาเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่อยู่แล้วก็ A เท่ากับ B อันนี้ก็อ่านว่าเซต A เท่ากับเซต B โอเคนะ เขียนเสร็จไหม อ่ะสมมติว่าเขียนเสร็จแล้วนะครับ อ่ะสามตัวอย่างนี้ก่อน จดด้วยเนาะเดี๋ยวครูให้จดก่อนดีกว่า สามตัวอย่างนะครับ ข้อที่หนึ่งเป็นเซต A B C ข้อที่สองเป็นเซตของ B A C A
ไปแล้ว
อ่ามา คำถามถามแค่ว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะครับใครยังจดไม่เสร็จก็คิดตามไปด้วยคิดตามไปด้วย ข้อที่หนึ่ง เท่ากันไหม เซตของ A B C กับเซตของ B A C A เรามาดูตัวหลังก่อนนิดนึง ไอตัวหลังเนี่ย เขาเขียนสี่ตัวก็จริงแต่มันดันมีตัวที่ซ้ำกันใช่ไหม มันดันมีตัว A ที่ซ้ำกันเพราะฉะนั้นไอตัวหลังอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นเซตของ B C A ทีนี้เราไม่ต้องไปกังวลว่าตำแหน่งมันไม่ตรงกันอะไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่า เซตฝั่งซ้ายมีตัว A ฝั่งขวาก็มีตัว A B ก็มีเหมือนกัน C ก็มีเหมือนกันแบบเนี้ย ถือว่าเป็นเซตที่เท่ากัน คือสมาชิกเหมือนกันทุกตัวนะครับ มันจะเรียงลำดับตัวไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังก็ไม่เป็นไร อ่ะต่อไปข้อสอง จดไม่ทันบอกนะ ข้อสองบอกว่าเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุด ไอ้ฝั่งฝั่งซ้ายบอกอย่างนี้ฝั่งขวาบอกว่าเป็นเซตของลบหนึ่ง พวกเราว่าเท่ากันไหมข้อที่สองสองเซตนี้
เท่า
เท่ากัน อ่ะเพราะจำนวนเต็มลบที่มากที่สุดก็คืออะไรนั่นเอง ลบหนึ่งมีแค่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสองฝั่งนี้เท่ากัน ต่อไปข้อที่สาม เซตของ x โดยที่ x เป็นพยัญชนะคำว่าน่ารักจังกับอ่ามาเขียนก่อนไอ้น่ารักจังนี่มันมีตัวอะไรบ้าง นอหนู รอเรือ กอไก่ จอจานงองู ก็ชัดเจนเนาะ ว่าสองเซตนี้มัน ไม่เท่ากัน อ่ะ ต่อไปตัวอย่างชุดสุดท้ายมีกี่ข้อเนี่ย อ่ะเหลืออีกสามตัวอย่างครับเอาไปทีละตัวอย่าง คำถามก็เหมือนเดิม ถามว่าเท่ากันไหมแต่ถามด้วยว่าเพราะเหตุใด ต้องให้เหตุผลด้วยว่าเพราะอะไรมันถึงเท่าเพราะอะไรมันถึงไม่เท่านะครับ เหมือนเดิมลอกโจทย์ก่อน มีเซต A เซต A บอกว่าเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มและ x กำลังสองเท่ากับ x บวก x อันนี้เคยเจอเนาะ x กำลังสองเท่ากับ x บวก x ส่วน B บอกว่าเป็นเซตของศูนย์กับสอง นะครับ อ่ะเรามาลองดูไอ้ตัวนี้ก่อนไอ้ตรงที่เป็นสมการ x กำลังสอง ฝั่งขวา x บวก x ก็ได้ สอง x เนาะ ถ้าเราเอา x ตัดกันก็จะได้ x เท่ากับสอง แต่ x เป็นศูนย์ก็ได้เนาะอันนี้อันนี้เคยพูดแล้วนะครับบอกให้เรารู้ไปเลยว่า มีสองคำตอบโดยการแยกตัวประกอบ x เป็นศูนย์กับสองอันนี้คือเซต A เพราะฉะนั้นเซต A คือเซตของศูนย์กับสอง เซต B ก็เป็นเซตของศูนย์กับสอง คำถามว่าถามว่าเท่ากันไหมก็ต้องตอบว่า A เท่ากับ B เพราะอะไร ความหมายของเซตที่เท่ากันที่เราเรียนเมื่อกี้เขาจะพูดยาวๆเลยว่า สมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิก ของเซต B และสมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกของเซต A อ่ะเราพูดสั้นๆดีกว่าเพราะสมาชิกเหมือนกันทุกตัว จบเนาะ สมาชิกเป็นสมาชิก สมาชิกเหมือนกันทุกตัว เพราะคำว่าเหมือนกันทุกตัวมันก็ต้องเท่ากันอยู่แล้วหน้าตามันเหมือนกันทุกตัวนะครับ อะไร
กูไปขายที่แขกกิโลนึง
อ่ะเสร็จนะครับต่อไปข้อที่สอง เอาข้อที่สองตอบหน่อยนะ วันนี้ไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงเลยเสียงโดมเป็นผู้รับเหมาตอบอย่างเดียวเลย เอาได้ได้ยินเสียงผู้หญิงตอบอยู่ครั้งหนึ่ง เป็นไงกันเนาะไม่ใช่มานั่งปั่นงานวิชาอื่นกันอยู่นะ อ่ะข้อที่สอง A กับ B A เป็นเซตของจำนวนนับ โดยที่ x มากกว่าหรือเท่ากับสามแต่น้อยกว่าเจ็ด แต่ B เป็นเซตของ สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าเขียนให้เห็นเลย คำถาม เท่ากันไหมเพราะเหตุใด
ไม่
ทีนี้ ถ้าเรามาเขียนเซต A แบบแจกแจงสมาชิกก่อนมันจะช่วยได้เนาะ อ่ะ เขาบอกว่า นี่ดูตรงนี้ ตรงที่เน้นไว้เนี่ย สีส้มนะครับ มันมีหรือเท่ากับด้วยหมายความว่าเอาเลขสามด้วย สาม สี่ห้าหก แต่ตรงด้านหลัง ตรงที่ชี้อยู่นี้ ไม่มีหรือเท่ากับนะครับแปลว่าไม่เอาเลขเจ็ดนะ เอาแค่หก ภาพมันก็ชัดเจนมากเลยว่า A กับ B มันไม่เท่ากันเนาะ คำตอบก็คือ A ไม่เท่ากับ B ทีเนี้ยเวลาเซตมันเท่ากันน่ะสมาชิกมันต้องเหมือนกันทุกตัวแต่เวลามันไม่เท่ากันน่ะ เราแค่หยิบมาตัวเดียวก็พอ อย่างเช่น ตรงนี้ตัวที่มันเป็นปัญหาคือเลขสาม กับเลขเจ็ด แต่เราบอกแค่ตัวเดียวก็พออย่างเช่นเราบอกว่า เพราะ สามเป็นสมาชิกของ A แต่ สาม ไม่เป็นสมาชิกของ B นี่ บอกแค่นี้ก็พอไม่จำเป็นต้องบอกเจ็ดด้วย เพราะถ้ามันมีแค่ตัวเดียวมันก็ไม่เท่ากันละ ผ่านเนาะ ผ่านผ่านผ่าน อ้าวสุดท้ายแล้วโอ้ย เสียใจด้วยนะครับมีข้อสี่ด้วยขอโทษขอโทษแถมให้แล้วกันไม่ต้องเครียด เอาข้อสามก่อน ข้อสาม A เป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มและ x กำลังสองลบแปดสิบเอ็ดเท่ากับศูนย์ B เป็นเซตของเก้า มันก็น่าจะเท่ากันเนาะเลขที่ยกกำลังสองเราได้แปดสิบเอ็ด เพื่อความชัวร์เราลองแก้สมการ x กำลังสองเท่ากับแปดสิบเอ็ด x เท่ากับ เก้า ก็จริงนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ มันมีลบด้วย ลบเก้ากำลังสองก็ได้แปดสิบเอ็ดเหมือนกันเพราะฉะนั้น เซต A ของเรา มันมีทั้งลบเก้าและก็ เก้า นี่ตัวที่เราจะบอกตัวที่เราจะเอามาอ้างก็คือไอ้ลบเก้านี่แหละ คำตอบ เซต A ไม่เท่ากับเซต B เพราะ แป๊บหนึ่ง
แรงครับ
อะไรนะครับ
รถแรง
รถแรงใช่ ได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยินครับ
อ่าโอเคเพราะลบเก้าเป็นสมาชิกของ A แต่ มันไม่มีใน B จึงบอกได้ว่ามันไม่เท่ากัน อ้าวฮิรัญญา อ่ามาครับฮิรัญญามาทันข้อสุดท้ายพอดีเลยครับ ไม่เป็นไรถ้าเรา มีเวลาเราไปดูวิดีโอได้ ถ้าเราไม่มี ก็พยายามหาเวลาไปดูนะครับ อ่าต่อไป เช็คเพื่อความชัวร์อ๋อข้อสุดท้ายแล้วจริงๆข้อสี่นะครับ ข้อสามผ่านนะ ใครไม่ผ่านบอกนะครับจะได้ให้ไปขึ้นไปดู มาข้อที่สี่ เซต A บอกว่าเป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นคำตอบของสมการ สามยกกำลัง x บวกหนึ่ง เท่ากับสามกำลังสาม อ่านี่เรื่องเลขยกกำลังเรื่องเลขยกกำลัง ตอนนี้ เราจะพบว่า ฐานของมันน่ะ เป็นสามเท่ากันเลย ก็เสมือนว่ามันตัดกันไปนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ตัดกันหรอก แต่ว่าให้เราคิดอย่างนี้ได้เลย ฐานเหมือนกัน ฐานเท่ากันเลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากัน หมายความว่า x บวกหนึ่งเนี่ยต้องมีค่าเท่ากับสาม เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับสอง มีตัวเดียว เนาะมีตัวเดียว เซต A จึง เป็นเซตของสอง อ่าแต่ว่าเซต B บอกว่าเซตของ x โดยที่ x เป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองลบ หก x บวกเก้าเท่ากับศูนย์ ยกกำลังสองแบบนี้เราไม่ต้องแยกตัวประกอบยากเราก็ แยกสองวงเล็บ คูณกันได้เก้าบวกกันได้ลบหกอ่ะแปลว่าเป็นลบทั้งคู่ โอเคเพราะฉะนั้นเซต B ค่า x ก็คือสาม B เป็นเซตของสาม เพราะฉะนั้น A กับ B ไม่เท่ากันแน่นอน A กับ B ไม่เท่ากันเพราะ สองเป็นสมาชิกของ A แต่ สองไม่เป็นสมาชิกของ B ก็คือเรื่องเซตที่เท่ากันเนี่ย มันง่ายมากเลยครับ แต่การที่เราจะได้มาซึ่งค่าของตัวเลขในเซตต่างๆมันก็มีหลายวิธีหลายหลายเรื่องที่ประยุกต์ใช้ได้ เลขยกกำลังแยกตัวประกอบอะไรสารพัดเลย อันนั้นแหละคือ